สวัสดีค่ะขอต้อนรับช่องเหลืองอ๋อยสปอยหนัง วันนี้จะมารีวิว 4 ฉากที่ตลกร้ายกวนตีนในจอห์นวิค 1 ที่ดิฉันคิดว่าดูมาแล้วรู้สึกแอบขำความกวนตีนในเรื่องพอสมควรค่ะ ว่ามีฉากไหนบ้าง ฉากที่ 1 ต้นเรื่อง เขาฆ่าหมาของจอห์นวิคครับท่าน ประโยคที่ทำให้เจ้าพ่อมาเฟียถึงกับสะดุ้งหน้าถอดสี ตอนพ่อของเจ้าพ่อมาเฟียรัสเซียโทรไปถาม ลูกน้องซึ่งเป็นเพื่อนกับจอห์นวิก มึงต่อย ลูกกูทำไม แต่สิ่งที่เจ้าพ่อมาเฟียได้รับรู้ถึงกับหน้าเจือนถอดสี ว่าเหตุผลที่ต่อยลูกของเจ้ามาเฟีย เพราะไปขโมยรถของจอห์นวิกมา และที่ทำให้ถึงกับเจ้าพ่อมาเฟียถอดสีหน้าซีดเลย คือรู้ว่าลูกฉันเป็นคนดีไปฆ่าหมาของจอห์นวิก นี่คือจุดเริ่มต้นของความบรรลัย ฉากที่ 2 ตอนเจ้าพ่อมาเฟียเรียกลูกตัวเองเข้าไปคุย หลังจากไปฆ่าหมาจอห์นวิก พ่อของเขาชงเหล้าให้กินจากนั้นก็อัดอัปเปอร์คัตเข้าไปเต็มแรงใส่ลูกของตัวเอง และบอกในสิ่งที่ลูกตัวเองทำที่ไปกระตุกหนวดเสือ บาบายาก้า หรือบูกากี้แมนจอมปีศาจให้ตื่น แต่ลูกชายดันไม่รู้หาอะไรเลยว่ากำลังนำความชิบหายมาให้พ่อของเขา กูไม่ได้โกรธว่ามึงไปทำระยำที่ไหนมา แต่สิ่งที่มึงทำคือมึงไปทำกับใครมามากกว่า ลูกชายดันทุรังอยากจะจัดการฆ่าจอนด้วยตัวเอง แต่พ่อของเขาต้องย้ำกับลูกตัวเองว่ามึงทำหาอะไรไม่ได้หรอก จอห์นวิกจะตามล่าแก มึงต้องหนีไปกบดาน ฉากที่ 3 ตอนเจ้าพ่อมาเฟียโทรไปหาจอห์นวิกเพื่อขอประนีประนอมที่ลูกชายเขารู้เท่าไม่ถึงการ จอห์นวิกรับสายแต่ไม่พูดอะไร เจ้าพ่อมาเฟียทำทีโทรมาห่วงใยแสดงความเสียใจที่เมียจอห์นวิกตาย จากนั้นก็วกมาคุยเรื่องลูกชายของเขา แต่จอห์นวิกวางหูใส่ ตัดภาพมาที่เจ้าพ่อมาเฟียเหมือนกับรู้ชะตากรรมตัวเองว่าชิปปอหายแล้วมึง ฉากที่ 4 ตอนจอห์นวิกกำลังไล่ล่า ตอนท้ายเรื่องเป็นฉากที่เจ้าพ่อมาเฟียยื่นปืนให้ลูกน้องเพื่อออกไปยิงดวลกับจอห์นวิก แต่ดูเหมือนว่าเจ้าพ่อมาเฟียจะยังมีอารมณ์มาติดเล่นอีกทำทียึกยักยื่นปืนจะให้ก็ไม่ให้ปืนดีๆ แบบหยอกๆ กวนตีนลูกน้องตัวเองซะงั้น ในนาทีหน้าสิ่วหน้าขวาน